สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากที่ ยายแจ่มขายไส้กรอกแล้วแล้วก็สิไปลอยกระทงเนาะค่ะลอยทีหลังเพิ่น เอาหมาน เอาหมานรุ่นเพิ่นได้หลายกว่าเพิ่นเพิ่นว่า ลอย เคราะห์ลอยทุกข์ลอยโศกแนวใดบ่ดีก็ ลอยไปกับกระทงเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องมีความสุขสดชื่นเด้อมื้อนี้ แนวใดบ่ดีก็ให้ ลอยไปฝากพระแม่คงคา ไว้ให้เหลือแต่แนวดีๆให้มีแต่แนวดีๆเข้าผ่านมาในชีวิตเราเนาะพี่น้องเนาะ ไปละติยาย จ้า ขายของพี่น้อง งานลอยกระทงอำเภอเปื่อยน้อยค่ะบ่ได้อิหยังดอกมาขายของกำลังสิได้เซาเมื่อย
ก็จะหลายตัวเนี่ย
ออกมันเหลือหลายอ่ะมันคนออกไปทางเฮาหมด
ฮะ
เฮาบ่ได้นั่งได้เซาออกมันเหลือบักหลายเลย
มัน700-800ลุยต่อ
นานฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแลปลอบใจ ให้เธอลืมความหลังเว้ยนับเงินแบบบ่ดังนับเงินแบบบ่เบิ่งเลย
ต้องไปเลย
ลูกน้องข่อยพี่น้อง
ต้องไปเลย
เท่าไหร่คะ
ไป
2 บาท
2 บาท
เอาไป2 บาทก่อน
เมื่อวานเหรอ
เมื่อวาน2,500เอาไป2 บาทก่อน
เอา2 บาทก่อนเถอะ
เนี่ยแล้วเบิ่งแน่ล่ะท่านได้นับไป
แล้วว่าไป
เฮ็ดหยังนะเนี่ย
ไปใส่
โทรศัพท์นะ
กับขายตัวเนี่ยขายของได้เงินพี่น้องบ่แม่นชีวิตธรรมดาได้ไหมคะ
ลง YouTube อีกแล้ว
YouTube เดี๋ยวมื้อนั้นเขาหอมไปลง YouTube ได้เบิ่งไป
เบิ่งแล้วเบิ่งว่าซั่น
เจ้าเฮ็ดให้เจ้าลงนี่
เฮ็ดบ่เป็นดอกมีแต่เพิ่นเฮ็ดให้
บ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นมีแต่เขาเฮ็ดให้
มันละเอียดอ่อนอยู่
ปะข้าวหอมปะ สวยงาม3 4 5 6 7 8 9 10ครบแล้วแม่นบ่นี่นับได้10เอง
เอานับครบแล้ว
โอ้พี่น้องลอยกระทงเปื่อยน้อยจ้าลอยที่หลังหมู่พี่น้องเอ้ยขายจะกอก พุ่นน่ะกระทงเพิ่นงามงามพี่น้อง งานเพิ่นสิเลิกแล้วจั่งค่อยได้มาพี่น้องพุ่นเพลง
น้องๆสนุกสนานด้วยกันนะครับข้างหน้านะครับโอ้โหอย่าเบียดกันนะครับอย่าเบียดกันนะ
โอ้ยไปเต้นหน้าฮ้านนะ
ดูกันหน่อยนะครับ
เอาเงินใส่ไปนะ เอาเงินใส่ในกระทงเนี่ย เก็บเอาเงินใส่ในกระทงเก็บ
พี่ทอมดันร่างเพิ่งมาถึงนะครับ
มาลอยกับลูกสาวพี่น้องลูกสาวน้อยก็อยู่จันทน์เพิ่นบ่ได้มาลอยนำโอ้ยแม่ข่อย
เก็บเงินนะแปง
โอ้ยตายตายตาย
หาเก็บตังค์นะแปง
โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเห็นกระทงบ่ค่ะ สระเปื่อยน้อยเด้อพี่น้อง
ของหลาไปพุ่นละ
ใส่ข้าวหอมไปลอยใส่ว่างหั่นน่ะ
ร้อยอยู่นี่
ลอยอยู่หั่นน่ะมีปลาฉลามบ่นี่ข้าวหอม บ่มี
ลาร้อยอยู่นี่ ร้อย
ยายย่านปลาฉลามมาเอาไปลงน้ำ
แม่มานี่แม่ เอารถถังพันไอไปรถไหนอยู่ไหนอันนั้นร้อยอยู่นี่ ตอนนี้มันมาเขาฟังอ่ะนะ
ถูกใจ
ข้าวหอมลงหาเงินแม่เฮาปลาเฮาลงน้ำหาเงินในกระทงข้าวหอม
ไหน
ก่อนส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้หล่อนแล้วกลับไปนอนฝันดี
แม่งลอยบ่มีสิ เอาไปแลกมาเห็นหยังก็บ่ไปลอยมาโลด
มาพี่มาพี่ เพิ่นมีสะพานให้ลงพากันไปลงอีหยัง ใกล้ก็พาไปลงลัดอีหยังบ่ใกล้
ฮะ
นวลน้อง นั่งลง เอามือจับนมอารมณ์บัง
เอาเงินใส่ไป
บ่มีเงิน
บุ๋ยว่าสิซื้อพลุว่างหันแม่ข้าวหอมว่าสิซื้อพลุมาจุดน่ะลืมแหม
ซื้อแล้วอยู่ในรถ
อ้าวติคือบ่มาจุดนี่นำแหน่แม่น้ำกว้างๆเป็นตางามแท้
ก็ได้ว่าสิไป จุดอยู่บ้าน
พู้นพี่น้องงามคักกระทงเพิ่น
ลอยเลยอธิษฐานแล้วก็ลอย
เอ้ย พู้นสะพานข้ามแม่น้ำ สะพานข้ามไอ้สระวงพี่น้อง
ตอนนั้นมันลอยนั่นเดียวนั่นลอยแล้ว
ไหน ส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้หล่อนแล้วก็ไปนอนฝันดี
อิหยังเนี่ย
สาธุเด้อผู้ ไม่ดอกไม้ไฟนะ
อย่านั่งอยู่เฉยๆนะครับมีไหมเอา มีติดกระปุกกระเป๋ามาบ่มาติดแน่
ลูกข่อยบ่มีครูให้มีครูเด้อ ให้มันมาเฝ้าสวนให้ข่อยสิได้ไปอยู่จันทน์
โอ้ยเว้าดัง
<laughs>
แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่
พู้นน่ะดอกไม้ไฟสาธุเด้อพระแม่คงคาผู้ข้าลอยทุกข์ลอยโศก แนวใดบ่ดีก็ฝากแม่คงคาไปลอยไปกับกระทงนี่ล่ะ
สาม
ให้เจอแต่แนวดีๆให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ยักษ์ชาติเนี่ย
หาเงินก็ให้ได้
กาดที่ใส่กาด
สมดังความมุ่งมาดปรารถนาคิดแนวใดให้ได้แนวนั้นเด้อฝากพระแม่คงคาไป
จ้า
แนวใดบ่ดีก็ลอยไปนำกระทงเนาะข้าวหอมเนาะ
ทูบอันนั้นมันงง
โอ้ยธูปไหม้ธูปตัวนั้น ไป
เอาหล่ะไปทางขุด
สิ่งไหนไม่ดีก็ไปกับกระทง ฝากไว้กับพระแม่คงคาขอขมาพระแม่คงคาผู้ข้าเฮ็ดสิ่งใดบ่ดี ลงน้ำลงท่าแม่น้ำแม่หนองทางใดก็ขอขมาไว้ ณ มื้อนี้ ขอลอยทุกข์ลอยโศกเด้อสาธุพระแม่คงคา ลอยกระทงเพื่อ
เอาไฟแช็กไปให้
ขอขมาพระแม่คงคาเฮาเฮ็ดแนวใดบ่ดีลงน้ำลง
เอา เอา
หนองลงในแม่น้ำแม่หนองก็
เบิ่งนั่นอันนั้นใหม่ล่ะ
ขอขมาพระแม่คงคาไว้ ณ มื้อนี้โอ้ยกระทงเพิ่นมางามแท้
มันก็
สวยมากเลย